สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผมอ่าวันนี้จะพามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกระบบแบบเลี้ยงตานะครับบ่แม่นเป็นหลุมนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผมอีกแปลงหนึ่งครับ พี่น้องครับมาอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือ หุ้นส่วนที่อยู่เชียงใหม่นะครับ ที่ได้ปลูกอ้อยยักษ์เขียวน้ำกันนะครับสะออนบรรยากาศตอนนี้อากาศอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ต่ำต่ำเลขยี่สิบแล้วนะครับน่าจะสิบกว่าแล้ว รู้สึกเย็นสบายนะครับ เจ๊ก็เก็บภาพไว้นะครับ แล้วก็เขาก็มาเที่ยวสวนอ้อยนะครับ นี่สวนอ้อยอยู่ติดชานเมืองนะครับเขาปลูกในให้นายที่นะครับ อันนี้คือน้ำท่วมนะครับ ที่น้ำท่วมแม่วางนะครับน้ำท่วมเชียงใหม่นี่น้ำมารวดเลยนะครับ มารวดเลยแล้วมันเอียงเลยนะครับเพิ่นขนาดเพิ่นค้ำไว้นะครับ
บาทนี่
นี่ครับสภาพอ้อยถือน้ำท่วม น้ำท่วมใช่ไหมน้ำรวด
เนี่ยเนี่ย
น้ำไหลผ่าเลยโอ้โหขนาดนั้นเลย ที่น้ำท่วมเชียงใหม่นะครับ ที่พวกเขาเห็นแปลงนี่ก็ แบบขาวภาพไว้นอนเมื่อน่ะเนาะ มองไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยยังหนุ่มอยู่เนาะมันตัว
ลุงห้อยลุงพ่อใส่นั่นไหม
ครับยังหนุ่มอยู่ โอ้โหพี่น้อง เห็นปะครับ อ้อยยักษ์เขียวครับพี่น้อง
เนี่ยล้มหมดอ่ะนะขนาดทำขาทำกับคดีนี่
อืม
ภาพเบิ่งครับนี่เพิ่นค่ำขนาดนี้มันยังบ่อยู่นะครับเพราะว่าน้ำมา
อยู่อันนี้มัน
อันนี้หัก หักไปถึงไม้เลยนะครับ
บอก ปลูกแบบระบบเลี้ยงเนี่ยนี่นะ
อ๋ออันนี้แบบแบบระบบ
เออยังยัง
ระบบเลี้ยง
นั่นน่ะอย่างบ้าน
อย่างบ้านเขาอ่ะ
เออ
เลี้ยงแต่ทำไมมันเกิดขึ้นเป็นหลุมๆอย่างเงี้ย
นั่นน่ะ
คือเอาตาสับอ๋อตาเลี้ยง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 อ๋อไม่ได้เป็นหลุม แล้วผลผลิต ต่อลำเนี่ยแล้วก็ต่อพื้นที่เนี่ยระหว่างหลุมกับลำเนี่ยระหว่างหลุมกับเรียงเรียงท่อนเนี่ย
หลุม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 
หลุมหลุมได้เยอะกว่า
หลุม
บริหารจัดการง่ายกว่า ค้ำง่ายกว่า
มัดก็ง่ายอันนี้มันมัดไปเรื่อยนี่
อืมมันไม่เป็นหลุมมันเป็นกอ
เออมันไปเรื่อยนี่
เปลืองเชือก โอ้โหพี่น้องอันนี้
นี่คือของตาโพส
ป๊าดนี่ก็บ่ธรรมดาเลยครับเนี่ย อันนี้ยังไปได้อีกแบบไปได้อีกเยอะเลยครับพี่น้องอ้อยยักษ์เขียวบ่ทันเห็นดอกก็แม่นอยู่บ้านเขาออกดอกแล้วนะปีกายเนี่ยนะครับแต่ว่าของผมกับท่านออกคือกัน เราจะเอาไปสั่งกันนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับเอาไปสั่งว่าที่เฮ็ดสถิติเออ เอาตัดเลยครับ
สู้ๆแล้วเนี่ยข้างหลังเลย
เนี่ยตัดสดๆให้เห็นเลยนะครับ
อ่าอันนี้ก็ยังไงนะ
ว่าที่เอาเลื่อยยนมาแล้วนะครับแต่ว่าก็เราบอกว่าไม่ต้องมีดฟันขาดอยู่นะครับ
นี่มันนุ่มอยู่เด้อนี่นะ
หนุ่มอยู่
นี่นี่ปลูก ปลูกปลูกนี่เสร็จแล้วก็ไปปลูกโน่นนะ
อ๋ออันอันนี้ก็ประมาณแปดเดือนกว่าเก้าเดือนเหมือนกัน
เออเออปลูกนี่เสร็จแล้วก็ไปปลูกโน่นนะ
คนอันคุณนายคอยเข้าไปบ่เห็นเลยครับอ้อยบังเบิด โอ้เอาไปแห่อ้อยเอาไปเข้าบุญกฐินเข้าพรรษานี่คนคนงึดนะครับคนงึดงึดแปลว่างงนะครับ ภาษาเหนืองึดว่าแปลว่าอย่าง
งืดกับงง
อ๋อเงืดกับงงคือกันโอ้คนเหนือคนอีสานก็
แม่นคือกัน งืด งืด
เงืด <laughs> นี่ครับ ก็น่าจะบ่บ่ปานใดดอกนะครับนะเบิ่งขนาดอ่า
อันนี้มันหนุ่มอยู่นี่
ตัดยอดเลยครับตัดยอดเลย ปัด อย่าฟันแรง มันจะเตลิดใส่ขาเออมันคมมาก <laughs> มีดอีสานนะครับ
เนี่ย ลุงบ่าวมา ด่วนๆนั่นน่ะได้ตัดนั่นน่ะ
อืม
วันนั้นก็มาตัดแปลงเนี่ยเลย
ไอ้ไอ้นี่เอาได้ไปเท่าไหร่เนี่ยเอาเจาะหน่อยเดียวเนี่ย
ได้สองพันกว่าแล้ว
สองตันกว่าเลย
เนี่ย แล้วก็แถวแถวนี้ด้วยแถวนอกนี่
นี่ไปโน่นหน่อยนึงสองตันเกือบสามตันละสามตันผมว่าน่าจะมี
สองตันกว่า สามตัน
ครับ
อีพอมี นี่ครับพี่น้องเบิ่งบ่
เอาอยู่พอ
จากแถวหัวงานกับอันนี้แค่
เล่นยังไงโค้ช เอาเล่นยังไงบอ
เอามาครับ คือ คือโอ้โ
โอ้ย โอ้ยไม่ไพ่เพิ่นเสียอยู่บ่ ก็
ห
โอ้ยสงสารไม่ไพ่
โดนไม่ไพ่
ไม่เป็นไร
บ่เป็นไรบ่เจ็บวะ ที่น้ำหาลำใหญ่นะครับนี่ขนาดนี่ขนาดว่าลำบ่ใหญ่นะครับผม
ไงละมันไงเพื่อ
จัดมาจากลำนะครับ
เอานี่บอก
เอาเข้าตากรรมการเอามาเลยครับอีกหนึ่งลำโอ้ย
นี่เลยนะ เนี่ยขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาเอาลำเอาลำเอาลำนี้เอาลำนี้เอาลำนี้เอาเอาลำนี้เอาลำนี้เออเออ
นี่บอก นี่
ครับ ลำนั่นแหละ น่าจะยาวกว่า ต้องมีรถคีบแล้วพี่รุ่น รถคีบเล็กๆซื้อรถตักรถตักมือสองเล็กๆมาปรับ ฮะ
ห้าหกไหม
ห้าหกโล
ใช่
ไปไปสรุ่นเบิ้งนะครับ
มาเดี๋ยวแบกเอง
แล้วคิดเบิ้งอ้อยอ้อยนี่มันนับล้ำนับล้ำนับโลได้เลยนะครับพี่น้อง
ว่าหกไหม
เนี่ยจะได้
นี่ตัดเอาเจาะไปเท่านี้ครับพี่น้องได้เป็นสองตันนะครับแล้วก็แถวนี้อีกประมาณตันหนึ่ง นี่เดี๋ยวนี้นะครับ
พันเจ็ดเนี่ย
อืม
พันเจ็ดเนี่ย
สามตันแล้วเอาไง ฮะ
ห้าหกไหม
ห้าหกโล
ใช่
ไปไปสรุ่นเบิ้งนะครับ
มาเดี๋ยวแบกเอง
แล้วคิดเบิ้งอ้อยอ้อยนี่มันนับล้ำนับล้ำนับโลได้เลยนะครับพี่น้อง
ว่าหกไหม
เนี่ยจะได้
นี่ตัดเอาเจาะไปเท่านี้ครับพี่น้องได้เป็นสองตันนะครับแล้วก็แถวนี้อีกประมาณตันหนึ่ง นี่เดี๋ยวนี้นะครับ
พันเจ็ดเนี่ย
อืม
พันเจ็ดเนี่ย
สามตันแล้วเอาไง เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าจะได้จากโหล
ห้าโล
โอ้อันทั้งนี้บ่เห็น
หกนั่นเห็นไหม
บ่เห็น
แม่นบอก
บ่เห็น
แม่นเอามาโหลดมือนึง
บ่เห็นเอบ่เห็นกิโลทั้งนี้
นี่นี่เห็นไหมล่ะแม่นมากเลย
โอ้พี่น้องผมคิดว่ามันจะบ่ฮอดหก
อ่าหกร้อยดีอ่ะ
นี่ขนาดขนาด
นี่นี่นี่อ้อยนุ่มนะครับเนี่ย
หนุ่มนะ
ค่ะหกโลจริงๆด้วย
เดี๋ยวรอให้ได้สิบโลนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายทำอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า
หกโลนะครับ
แม่กะแม่จับเบิ้งถือเออดีใจแล้วได้หมื่นหนึ่ง
กว่ากว่า หกโลนี่
นั่น
เกือบละ
อีกนิดนึง
ห่างกันแค่สามขีดนะครับ
อีกนิดนึงอ่ะนิดเดียว
ห่างกันแค่สามขีดนะครับ
ยังมีหกโล
ป๊าดนี่ถือว่าอ้อยอ้อยอ้อยถือว่าบ่ใหญ่สุดนะครับ
โอเคโอเคพ่อพ่อพ่อ อันนี้นะสองอันนะคะ
สองโลสองลำ
โอ้ยพ่ออีแม่
สองลำสิบเอ็ดโลครึ่งพี่น้อง <laughs> สิบเอ็ดโลครึ่ง เห็นป่ะครับพี่น้อง ตัดปลายด้วยนะครับไม่ได้เอาใบมาเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่ลุงชวนได้ว่าอยู่ตลอดเลยว่าอ้อยยักษ์เขียวมันเป็นอ้อยที่มีความพิเศษนะครับในการปลูกอ้อยว่าจะเป็นการปลูกทรงโรงงานหรือว่าจะเฮ็ดทำน้อยได้มากนะครับก็ลองลองเอาไปประยุกต์ใส่กับของเจ้าของเบิ่งนะครับลองเปลี่ยนความคิดลองคิดนำลุงชวนเบิ่งแล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะลองบ่ต้องลองหลายก็ได้นะครับคือลองเพื่อจะได้เป็นวิทยาทาน ซึ่งอาชีพปลูกอ้อยมันยังไปอีกไกลนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปที่สี่ของอำเภอแม่วางก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สากลขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ